เฮ็ด
ทำเองกินเองขายเอง
อ่า
แม่ซื้อแม่ผ่องศรีโกศลเด้ออยู่แป้งโคกหนองนาทามบ้านหันฮีจ้าแป้งแรกจ้าจอบแรกจ้าของอาจารย์ยากมาเปิดให้
ตัวนี้กี่กี่ไร่ครับ
หาไรหนึ่งงาน
หาไร่หนึ่งงาน
จ้า
อืมแล้ว อยู่นี่นี่ปีนี้ปลูกข้าวหยังเนี่ยแม่
ที่ข้าวเหนียวส่วนมากสิเฮ็ดข้าวเหนียวเพราะว่าราคามันดี
ข้าวเหนียวหยัง
ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวดำลืมผัวจ้ะ
โอ้ข้าวลืมผัว
จ้า
นี่ข้าวลืมผัวนี่ ดำหรือหวาน
ดำตกกาดำเอง
โอ้ เจ้ากาดำเอง
ปีนี้ฝนมาลาดำลาในจักหน่อยอันอายุกามันแก่มันก็เลยบ่ค่อยแตก
อ๋อ
ครับสุปีฝนมาเร็วได้ดำเร็วกาจักยี่สิบมื้อนี่ สิยี่สิบขึ้นถึงสามสิบต่อก้อต่อเมล็ด
อ๋อแล้วอีก
ดำต้นเดียว
อีกพันหนึ่งได้ข้าวหยัง
พุ่นทางพุ่นจ้ะข้าวหอมสกล
ข้าวหอมสกล
จ้ะ
อ๋อแปลว่าหน้านี่ปลูกสองสองสายพันธุ์
จ้ะอันพันธุ์นั้นสิสิอยากเบิ่งว่าคือได้พันธุ์มาบ่ทันได้กินเบิ่งว่านุ่มว่าหอมว่าจังไดแบบใด
เออ
พอดีมาขุดโคกก่อนก็เอาเก็บไว้ในเหล้าบัดไปพอโอ๊ย เอามาหว่านยังออกขามปี้ยังออกเสยเมล็ดพันธุ์เพิ่นนั่น
โอ้ดีเนาะ
เออได้ห่วงมากำมือหนึ่ง
เนาะ
ปีนี้ก็ไปเบิ่งเอานั่น
โอ้ได้หลายได้หลาย
งาม
แล้ว
มันมีความสุข
เฮ็ดโคกหนองนานี่ คิดว่ามันตอบโจทย์ในเรื่องของการพอเพียงการอยู่การกินบ่
หมดมัน ตอบโจทย์ได้ดีเดี๋ยวนี้บ่ได้ไปตลาดเลยแม่ก็อยู่ได้
บ่
แม่น
แล้วปลูกยังไงในในในหล่อๆนี่
โอ้ยหลายอย่าง <laughs> สิให้ไล่
ลองไล่เบิ่งลองไล่เบิ่ง
จังได ข่าตะไคร้ใบบักกูดบักเขือบักแข้งบักพริกบักฮุ่ง
อืม
ของที่บริโภคในครอบครัว
คิดว่าประมาณกี่ชนิดอยู่ในนี้นี่
โอ้ยก็สิบ่เป็นห้าสิบหกสิบบ่เทิงใหม่หน่อยใหม่ใหญ่นั่นเด้ได้มาจากเพิ่นอันนี้
อ๋อ
อีหยังผักกาม
เออ
ซื้อเพิ่นมาปลูกผักกาม อานัน อีหยังล่ะบักขามป้อม
อืม
บักสมหม้อ
เออ
อันใดที่เพิ่นว่ามันเป็นยาเป็นหวานก็เก็บไว้สะสมไว้
เขาที่ได้นี่ส่วนมากก็ไว้กินหรือไว้ใส่
กินแหน่ขายแหน่ส่วนมากก็สิขายละเด็กน้อยบ่ค่อยมักข้าวเหนียว
ขาขายกิโลเท่าไหร่
ขายถ้าเป็นข้าวเปลือกคนซื้อไปเฮ็ดแนวก็ขายโลละสามสิบ
อ่า
บ่ได้ไปต่อราคาก็ไผยากดอกถ้าเป็นตลาดสีข้าวสารก็หกสิบ
ละ อ๋อพ่อขายบ่ปีนึงนี่
มันออก บ่หมดตั้งแต่เดือนแรกของเกี่ยวแล้ว
บ่ จ้องเด้อปีนี้
เอาหลายบ่มาเกี่ยวเองเด้อ
มาเกี่ยวเอาถุงปุ๋ยมาเจาะไว้เอาเลยแล้วเอาไปตีอยู่เฮือนหมดแล้ว
เออ เออเออแม่นแม่น
เอารถมาตีอยู่เฮือนหมดแล้วว่าซั่นดอก
อยากได้ เอาจังสั่นล่ะ
เออตัวนี้คือเขาลืมผัว
จ้า
เออแล้วไปตลาด มีของไปขายบ่
มี
ตลาดตลาดสีเขียวเฮาเนาะ
จ้า
ไปเอาหยังไปขายเนี่ยส่วนใหญ่เอา
ส่วนมาก ส่วนมากเด้อถ้าแม่สิเก็บบ่ทันภายในมื้อหนึ่งสิมาเก็บของย่างรอบสวนนี่มันสิบ่ทัน
เออเออ
จังคาจังตะไคร้ต้องเอาไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นอีกจักมื้อหนึ่ง
เอา ค่านี่เก็บไปเทื่อละประมาณกี่บาท
คานี่ประมาณร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบ
ขายได้กี่บาท อ้าวร้อยถึงร้อยยี่สิบ
จ้า
มีหยังอีก
ตะไคร้ก็แปดสิบถึงร้อย
อ่าหยังอีก
ข้าวนี่มันเนี่ยแม่มีรถมอเตอร์ไซค์เนาะผูกเข่งเอาไปได้ก็สิบโล
เออ
อืมแล้วก็ขัวบักพริกขัวข้าวคั่วขัวข้าวคั่วกับข้าวอินทรีย์เฮาขัว
เออ เออ ไปตลาดแต่ละเทื่อแต่ละเทื่อนี่ ได้เงินมาหลายบาทปานใด
ถ้ามีข้าวช่วงมีข้าวก็ได้พันเจ็ดพันแปดช่วงมีข้าวคือแห้งหน่อยก็อันนี้เอาไปบ่ได้
พันเจ็ดพันแปดนี่ต่ออาทิตย์
ต่ออาทิตย์
ไปเทื่อเดียวอาทิตย์ละเทื่อ
ไปอาทิตย์ละมื้อก็พอ
อาทิตย์ละเทื่อ
จ้า
เดือนหนึ่งก็สิได้อยู่ประมาณอ่าประมาณเท่าไหร่ เกือบห้าพัน
มันสี่อาทิตย์
ห้าพัน เดือนหนึ่งห้าพัน
ก็ ก็ประมาณนั้นล่ะ
พออยู่ได้
พออยู่ได้ในครอบครัวบ่ต้องใส่หยังหลายค่าซอยงานค่าน้ำค่าไฟ
เอ อ แม่น แล้วถ้าถ้าเขาบ่ได้ไปนี่เอาเขาบ่ได้ไปเลยถ้าบ่มีเขา
เขาบ่ได้ไปก็หาตำน้ำพริกได้ปูได้ปลาก็ตำน้ำพริก
เออประมาณได้ประมาณกี่บาท
พันสองถึงพันจ้ะ
ประมาณพันสองแปลว่า ตลาดนัดหนึ่งหนึ่งนี่ได้อยู่ประมาณพันขึ้น
แม่นพันขืน
ลงทุนหลายปานใด
กระทุนก็บ่ได้มีหยังเติ้นหมู่น้ำมันก็หาเก็บเอาน้ำหัวน้ำสวนของเฮานี่ติ
ว่าไงวัตถุดิบนี่มีอยู่นำเฮา
จ้าจังป้าก็เอาเอง
แต่ว่า ป้าก็อยู่ในสระ
จ้า
อยู่ในคลอง
จ้า ก็
เอาแบบนั้นเลยบ่
เอาจังสั่นตัวเพิ่นมาเฮ็ดให้เฮาพอเพียงเฮาก็ต้องรู้จักคิดจักใส่กับมัน
อ๋อ เอ อ นี่คือสิ่งที่แม่ได้ตอนนี้
จ้า
แล้วแม่คิดว่าสิเปลี่ยนวิถีนอกจากนี้บ่ตอนนี้
บ่เปลี่ยนมีแต่สิเอาลูกมาตุ่มมาห่อต้มข้าวมาเฮ็ด ย่านตายก่อน
อยากให้ลูกมาซอย
แม่น ย่านตายก่อนย่านบ่ทันเห็นผลสำเร็จนี่มันก็หกสิบกว่าปีแล้ว
เออ
ก็เพิ่งเฮ็ดโครงการได้ปีสองปี
สองปีกว่า
จ้าสองปีกว่าๆก็โอ้ย
พร้อมๆกัน
กูย่านกูตายเด้ <laughs> กูบ่ตายง่ายดอกว่ากู
เออ
กินของอินทรีย์เอา <laughs>
<laughs> อ้าว สิฝากอิหยังไปถึงลูกหรือว่าไปถึงคนรุ่นใหม่ที่บ่ทันได้มาเฮ็ด ที่อยากเฮ็ดแหน่
กับช่วงวิกฤตเดี๋ยวนี้ประเทศเฮาน้องบ่ว่าประเทศเฮาประเทศอื่นก็เป็นเนาะค่ะผู้ใดไม่ให้ไม่น่าก็มาซะลูกเอ้ย บัดนี้แม่ตามที่แม่ขี่รถเลาะเบิงผู้ที่เขาบ่ได้เข้าโครงการเขาเฮ็ดด้วยใจเขาเองก็หลาย
เออ
เออช่วงนี้เออเพิ่นกักตัวเฮาบ่ต้องไปกักหน้าที่คนอื่นเฮามาอยู่หน้าเฮา
เออ
ช่วงกักตัวเฮายังได้เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนออกกำลังกายน้ำหัวน้ำสวนต้มสมุนไพรกิน
ค่ะ แม่น
บ่ต้องไปกักตัวอยู่น้ำหมองเพิ่นเฮ็ดให้กัก
เออ
เพียงแต่อสมเพิ่นก็เข้ามาดูแลเฮาแม่นบ่เพิ่นดูแลอยู่แล้ว
เออ
ถ้าถ้าฮู้ว่าเฮาแม่น
เป็นเถียงนาโมเดล เออ
แต่เป็นเถียงนาโมเดลเป็นโมเดลของเฮาคือรับได้เมื่อพี่น้องปองป้าย
ครับ
ลูกเต้าลูกหลานบ่เฉพาะแต่ลูกในสายเลือดพี่น้องก็ได้
เออ
เฮาดูแลได้หมด
ครับ
อยากกินปลาก็เอาถั่วตกเบ็ดกินติละลูก เขาก็ในเราแม่สีไปหายพากันหุงหากินเอาเองอยู่สวนอยู่หน้า
เออ
ก็สิดีป้านี่ตัว
ดีแล้วเนาะ
อืม
อ้าวถ้าสิติดต่อแม่นี่ติดต่อทางใดได้แน่เบอร์โทร
ศูนย์แปดเจ็ดสองหกสองเก้าห้าศูนย์สี่
เอาย้ำอีกทีนึงเบิ่ง
ศูนย์แปดเจ็ดสองหกสองเก้าห้าศูนย์สี่
แม่
แม่ผ่องค่ะ แม่ก็บ่เก่งเรื่องจังสี่ดอกเด้อ เกี่ยวบ่ค่อยเป็น
<laughs> นี่ นี่คือคนเฮ็ด
จ้า
เออ นี่คือคนเฮ็ด
ปลูกเองทำเองกินเองขายเอง
เออครับผมขอบคุณมากครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
จ้าจ้าจ้าสวัสดีค่ะ